ค่ะเดี๋ยวเราจะมานับถอยหลังเพื่อเป็นการร่วมกันเปิดบ้านนะคะนับพร้อมกันนะลูกนักเรียนชั้นป .หก อ่ะ สาม สอง
ยินดีต้อนรับสู่งานเปิดบ้านวิชาการดอกบัวบานศึกษาลัย
Welcome to อนุบาลพนัสศึกษาลัย Open House twenty twenty.
ฐานกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ หนึ่ง บิงโก สอง แทนแกรม สาม ร้อยแปดสิบ ไอคิว สี่ คณิตศาสตร์กับเรขาคณิต ห้า อาร์ตแมท และ หก สอยดาว ฐานกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย อโรฮาภาษาไทย หนึ่ง โจ๊กหรรษาปริศนาพาเพลิน สอง บ้านขนมไทย สาม บิงโก ชัยโยโหหิ้ว และ สี่ คำคล้องจอง ลองทำดู ฐานกลุ่มสาระเทคโนโลยี ฐานนี้จะมีพื้นที่นำเสนอกิจกรรมสองส่วน ส่วนแรกเป็นกิจกรรมสมาร์ทโฮม ส่วนที่สองเป็นกิจกรรมวิทยาการคำนวณ สำหรับกิจกรรมสมาร์ทโฮมจะเป็นเครื่องอำนวยความสะดวกภายในบ้าน ฐานกลุ่มสาระสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม งานวัดม่วนใจ๋ หนึ่ง ตักไข่ให้ความรู้ สอง ที่คั่นหนังสืออาเซียน สาม ต้นไม้ของพ่อ สี่ บิงโกอาเซียน และ ห้า ตัดตุงไส้หมู ฐานกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ หนึ่ง นิทรรศการผลงานนักเรียน สอง กิจกรรมทักษะกระบวนการวิทยาศาสตร์ สาม กิจกรรมไซโชว์ และ สี่ บ้านผีชีวะ ฐานกลุ่มสาระการงานอาชีพ หนึ่ง ปลูกต้นไม้จิ๋ว สอง ลูกชุบ